สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสะกดรอยประเทศไทยเรายังมาติดตามเรื่องของการชุมนุมของคนเสื้อแดงครับท่านผู้ชมแม้ว่าจะมีการเจรจากันไปแล้วสองรอบแต่ท่านผู้ชมคงเห็นความเคลื่อนไหวแล้วก็ การชุมนุมต่างๆก็ยังดำเนินการต่อไปแล้วก็ผลสัมฤทธิ์ที่ได้มาจากเรื่องของการเจรจา เราต้องยอมรับครับว่าถึงแม้อาจจะไม่ได้ดั่งใจหลายๆท่านนะครับแต่ยืนยันในความเห็นส่วนตัวว่าการเจรจาเนี่ยเป็นสิ่งที่อย่างน้อยก็สร้างบรรยากาศในความรู้สึกผมคิดอย่างนั้นเพราะว่าคงไม่มีประเทศไหนที่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนนะครับที่ว่าเวลามีความขัดแย้งกันเนี่ยคือเรื่องการนั่งโต๊ะเจรจาเผชิญหน้ากันสองฝ่ายในลักษณะที่เห็นเห็นกันตามจอทีวีที่ผ่านมาในช่วงสักหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะครับปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าไม่มีการถ่ายทอดสดถึงขนาดให้คนทางบ้านเนี่ยได้รู้ได้เห็นถึงความ เนื้อหาสาระของการชุมนุมอย่างมากนะเขาก็จะให้นักข่าวเนี่ยเข้าไปถ่าย ไปถ่ายภาพนะครับว่าทั้งสองฝ่ายนั้น ใครกันบ้างพูดมาไปเป็นฝ่ายเจรจาของอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะให้ดูหน้าดูตาแล้วก็อาจจะมีพูดคุยกันเป็นเรื่องภาษาอังกฤษเขาเรียก small talk นะฮะพูดกันแบบเรื่องจิปาถะเล็กๆน้อยๆไม่ใช่สาระสำคัญของการชุมนุมหรือว่าเรื่องที่จะเจรจากันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วก็เชิญนักข่าวออกไป แต่ของเราคราวนี้นี่คือถ่ายทอดสดนะครับเป็น reality show แบบหนึ่งนะถ้าจะเรียกอย่างนั้นก็ได้เหมือน Big Brother เหมือน Fantasy Academy เหมือนอะไรแบบนี้เลย นะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายใหม่ของการเปิดโต๊ะเจรจาระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มคนเสื้อแดงอันเนื่องมาจากปัญหาความขัดแย้งที่ท่านผู้ชมผู้ฟังก็คงทราบนะครับว่ามันมันยืดยาวมันจริงๆมันก็ไม่ได้เพิ่งมาเกิดขึ้น หลายคนก็บอกว่า จุดปะทุของความขัดแย้งสีเสื้อเนี่ย มีมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือ สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า มานานพอสมควร ซึ่งถ้าจะถามว่าจริงไหมก็ต้องบอกว่าเป็นความจริง เพราะว่าก่อนที่จะมีการรัฐประหารตอนนั้น รัฐบาลของคุณทักษิณเนี่ยก็ปกครองประเทศแล้วก็ประเทศไทยอยู่ในความดูแลอยู่ในการครอบครองของรัฐบาลพรรคไทยรักไทยพรรคเดียวนะจะว่าไปแล้วแม้ว่าจะมีพรรคร่วมรัฐบาลเข้ามาขัดตาทัพบ้างเพราะว่าคุณทักษิณเองเนี่ยไม่ไว้ใจว่าถ้าจะปล่อยให้พรรคไทยรักไทยเป็นพรรคเดียวโดดๆอำนาจต่อรองของสมาชิกพรรคเนี่ยก็จะสูงมากเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือได้ทั้งมิตรแล้วก็อีกในหนึ่งก็คือเป็นการปรามคนในพรรคไทยรักไทยด้วยก็เลยไปมีการเชิญพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพรรคชาติไทยของคุณบรรหารหรือจะเป็นพรรคชาติพัฒนาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นรัฐบาลและที่สำคัญเหตุผลมากไปกว่านั้นก็คือต้องการโดดเดี่ยวพรรคประชาธิปัตย์ถ้าพูดอย่างนี้ก็คงไม่ผิดเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์กับ คุณทักษิณเองเนี่ยดูเหมือนจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานพอสมควรก็คงไม่ต่างอะไรกับยุคนี้ นะฮะที่ในเมื่อคุณทักษิณทำไว้อย่างนั้นเนี่ย มาวันนี้ทางพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะที่เป็นพรรครัฐบาลเองก็มีการโดดเดี่ยวพรรคเพื่อไทย ก็เลยทำให้พรรคเพื่อไทยนั้นกลายเป็นพรรคฝ่ายค้านพรรคเดียวเช่นเดียวกันกับที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นมา นี่คือเหตุผลหนึ่งที่เป็นการก่อตัวของความขัดแย้ง ระหว่างคนที่ชื่นชอบพรรคสิบเก้าล้านเสียงอย่างที่คุณทักษิณพูดแล้วก็คนที่อาจจะเป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงเนี่ย คือคนภาคใต้ซึ่งมักจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์แม้ว่าจะมีการลงไปสำรวจความคิดเห็น หรือถึงแม้ว่าจะมีคนภาคใต้จำนวนไม่น้อยที่สมัครใจที่จะไม่เลือกพรรคประชาธิปัตย์แต่ต้องยอมรับนะครับว่า เลือกตั้งครั้งใดมาเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์กับภาคใต้นั้นถือได้ว่าเป็นฐานที่มั่นที่สำคัญแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่เคยได้ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับในการเลือกตั้งครั้งใดก็ตามที่ผ่านๆมาถ้าจะนับเนื่องกันก็คงนับเนื่องได้ตั้งแต่รัฐบาลของเรากลับเข้ามาสู่การเป็นรัฐบาลของพลเรือน นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายหลังที่มีการเรียกร้องทวงสิทธิ์ต่างๆของประชาชนในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นมาเนี่ย นะประชาชนเริ่มเรียนรู้การเมืองประชาชนก็เริ่มที่จะ แสดงสิทธิเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตยนะฮะเรื่องดังกล่าวเนี่ยอยากจะ สะท้อนให้เห็นนะครับว่า ความเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงนับตั้งแต่มีการประกาศที่จะนำกำลังเข้ามาชุมนุม ตั้งแต่วันเสาร์แรกนะฮะผ่านมาแล้วอย่างน้อยก็สามเสาร์แล้วแล้วครับ ก็มีกิจกรรมต่อเนื่องกันมา เคลื่อนทัพกันมาเสาร์แรกตอนนั้นเนี่ยหลายคนกังวลกันมากเพราะว่าไปเห็น เราเรียกกันว่าทัพของคนเสื้อแดงนะครับมีคิวรถเนี่ยยาวกันเป็นกิโลกิโลเมตรตามที่ต่างๆเรียกว่าจตุรทิศรอบกรุงเทพมหานครก็ได้มาทั้งจากทางตอนใต้นะแต่อาจจะไม่ใช่ใต้สุดหรืออาจจะไม่ได้เป็นใต้ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของทางกลุ่มพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคพรรคเราเรียกว่าพรรคการเมืองใหม่นะครับแต่ว่า อย่างที่ในแถบภาคเหนือที่เข้ากรุงเทพในแถบตะวันออกจากชลบุรีฉะเชิงเทราปราจีนบุรีก็เข้ามา แล้วก็ทางเหนือทางอีสานโดยเฉพาะทางอีสานเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับทางถนนหลายสายนะครับที่วิ่งเข้าสู่กรุงเทพนั้นก็คลาคล่ำไปด้วยผู้คนมากมายนะฮะแต่งชุดใส่เสื้อสีแดงมีธงสีแดงประดับประดารถราต่างๆด้วยคำ ปลุกระดมความคิดเห็นนะครับความคำว่าปลุกระดมเนี่ยอย่าไปมองว่าเป็นคำที่เป็นพิษร้ายนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องการที่จะสร้างความฮึกเหิมให้กับผู้ชุมนุมทั้งหมด นะฮะท่านทั้งหลายที่เฝ้าติดตามก็คงจะเห็นว่าไม่ใช่มีเพียงเฉพาะขบวนรถแท็กตงแท็กเตอร์อะไรที่ตอนแรกว่าจะเอามาแต่ตอนหลังเนี่ยก็มีการ ถูกระงับไปเพราะว่าตามพระราชบัญญัติการจราจรนั้นไม่ได้อนุญาตให้มีการนำ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเข้ามาวิ่งบนท้องถนนในกรุงเทพมหานครได้แต่ก็มีขบวนมอเตอร์ไซค์มีขบวนรถเก๋งนะฮะมีคนไปโพสต์ในพันทิปบอกมีทุกยี่ห้อเลยนะฮะรถเบนซ์ก็มีรถโตโยต้าคัมรี่ดิสสันนัสสันนะฮะ หมายถึงว่า มีรถทุกประเภทนะครับที่เข้ามาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เราเรียกกันได้ว่าไม่เคยมีมาก่อน นะฮะหลังจากนั้นเนี่ย คนเสื้อแดงเองก็มีการยกระดับการชุมนุม นะจากเดิมมาเนี่ยเป็นการชุมนุมเพียงอยู่ในที่ตั้ง ที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าหรือสะพานมัฆวานรังสรรค์อะไรที่ใกล้ๆกันตรงนั้นนะครับแล้วต่อมาก็มีการเจรจากันเกิดขึ้นการเจรจาตรงนั้นเนี่ยยังไม่ได้ถึงรอบของท่านนายกรัฐมนตรีโดยตรงแต่เป็นการเจรจาของเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องอย่างเช่นตำรวจนครบาลหรือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่มาสนธิกำลังกัน ทางรัฐบาลเองก็มีการเคลื่อนไหวโดยการประกาศพรบความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คือจริงๆแล้วตัวพรบ สองห้าห้าหนึ่ง ที่ว่านี้เป็นพรบที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมามีการประกาศใช้พรบแต่ว่าพรบความมั่นคงก็ดีกฎอัยการศึกก็ดีรวมไปถึงเรื่องของ พระราชกำหนดการบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยถือได้ว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องมีการประกาศออกมาก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายเหล่านั้นได้นะครับนี่ก็เป็นความรู้ที่นำเรียนให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายได้รับทราบ นะฮะทางคนเสื้อแดงเองก็มีการยกระดับความเคลื่อนไหวมีการกดดันรัฐบาลด้วยรูปแบบต่างๆหลังจากที่ทราบว่าทางนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีรวมไปถึงข้าราชการระดับสูงเนี่ยนะครับได้ไปชุมนุมรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณกองพันทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์นะครับก็อยู่แถวทางพหลโยธินทางด้านนู้นก็ไม่ได้ห่างจากเซ็นทรัลไม่ได้ห่างจากบริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เท่าไหร่นักนะก็มีการเคลื่อนพลกันไปมีการเรียกร้องนะฮะการชุมนุมก็มีการเจรจากันผ่านเครื่องขยายเสียง ผมเองเนี่ยก็มีข้อเสนอแนะดังกล่าวนี้ให้กับทางรัฐบาลแล้วก็ทางหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ก่อนเริ่มการเจรจาหรือการเผชิญหน้าซึ่งก็เป็นข้อคิดที่เข้าใจว่ารัฐบาลเองก็คงคิดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดผมเชื่อว่าสิ่งที่เสนอไปนั้นน่ะเป็นคนแรกๆที่พูดเรื่องนี้ว่าทางรัฐบาลเองก็ไม่ควรที่จะให้ฝ่ายเสื้อแดงนั้นพูดให้ตัวเองฟังฝ่ายเดียวทางรัฐบาลเองก็ควรจะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะชี้แจงแถลงความเห็นด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นการแถลงโดยตัวนายกรัฐมนตรีเองหรือโดยบุคคลที่เกี่ยวข้องในวันต่อมาเนี่ย ทางรัฐบาลเองก็มีการตั้งศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยขึ้นมานะครับก็เรียกกันว่าเป็นชื่อย่อคือสอรส นะก็ทำหน้าที่มี ท่านผู้อำนวยการสอรสก็คือทางรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับก็ออกมาแถลงบางครั้งนายกรัฐมนตรีมีความจำเป็นก็เช่นเดียวกันผมก็เสนอเรื่องนี้ไปว่า ทางที่ดีเนี่ยคนที่ตัดสินใจได้ถ้าสามารถออกมาพูดออกมาชี้แจงบางทีสื่อมวลชนอยู่ตรงนั้นเนี่ยสื่อมวลชนสงสัยอะไรก็อาจจะมีการซักถามนายกรัฐมนตรีก็จะได้สามารถตอบคำถามที่เป็นข้อสงสัยของสื่อซึ่งจริงๆแล้วข้อสงสัยของสื่อก็อาจจะมาจากเสียงของพี่น้องประชาชนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีเองในระยะหลังเองเนี่ย ก็แสดงบทบาทภาวะผู้นำตรงนี้อย่างเต็มที่ก็เป็นเรื่องที่น่ายกย่องพอสมควรนะครับ